นี่นายธรรมดา นายจะไปไหน คุยกันให้รู้เรื่องอย่างนี้เลยนะ
อืมก็ ก็บอกไปแล้วยังไงล่ะจะให้รับผิดชอบได้ยังไง ที่ทับน่ะไม่ร้อง ที่ท้องก็จะให้รับ
ก็นายนั่นแหละไม่ยอมป้องกัน แล้วนายก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบสิ ถ้าไม่มีนาย ฉันจะท้องนะ
เฮ้ย นี่พี่ลินท้องเหรอเนี่ยท้องตอนไหนอะ
โอ้ย นี่นี่นี่ท้องมาตั้งห้าหกเดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาให้พี่รับผิดชอบอะแล้วพี่จะแน่ใจได้ยังไงว่าพี่เป็นพ่อเด็กในท้องอะเออเออเออ
เห็นจ้า
นี่
ตามเข้าอยู่ไปนะ
เฮ้ยนี่ พี่ธรรมดาแต่พี่เป็นผู้ชายนะทำไมไม่รู้จักป้องกันด้วยถุงยางแล้วพี่ฮะใส่ไม่เป็นหรือเปล่าหรือว่าไม่มีฮะถ้าไม่มีบอกผมนี่ผมมีเยอะเอาไปใช้พอเลย
นี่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 ฟังฟังคือพี่ลินเนี่ยเขาท้องไปแล้วคือใช้ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก
ผมหมายถึงว่าเอาไว้เผื่อคราวหน้าเดี๋ยววันหลังคลอดอีกอ่ะก็ท้องอีกนะ
อ๋อ นี่หลังคลอดแล้วเนี่ย มีอะไรกับฉัน
เฮ้ยทำไมไม่เดี๋ยวทำไมไม่ตัด
แล้ว
ตัดเลยจอยไอ้นี่มันแค่นี้แหละตัดเลย
หลังคลอดเนี่ยยังคิดจะมีอะไรกับฉันอีกเหรอ ทำไมไม่ตัด แล้วอีกอย่างนะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมเสียอนาคตแน่ๆ เพราะว่าฉันยังไม่พร้อมจะเป็นแม่ เข้าใจไหม
เฮ้ย พี่เหรียญพี่จะเอาเด็กออกเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยมันบาปนะพี่ เฮ้ยแต่แต่ว่า ท้องตั้งห้าหกเดือนทำไมหน้าท้องพี่แบนราบเงี้ยฮะนี่ท้องจริงปะเนี่ยไม่ท้องก็แกล้งท้องใช่ไหมฮะกะจะจับพี่ธรรมนาใช่ไหมเนี่ยรู้เลยท้องห้าหกเดือนมันต้องท้องใหญ่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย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 ดูดิ
เฮ้ยน้องน้องเป้าคือเรื่องนี้นะเป็นเรื่องของผัวเมียเขาอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยพี่
ใช่ แล้วนายธรรมดา นายอะถ้าไม่ช่วยหลินเขารับผิดชอบอ่ะ นายก็ไม่รู้ใช่ลูกผู้ชาย
เออเฮ้ยใครพอมีเหลือเหลือ ใครพอมีเหลือช่วยช่วยแนะนำสองคนนี้ด้วยนะครับ
เออเออใครใครใครพอมีทางออกมาช่วยแนะนำ
กลางเลย
เอ๊ะยังไงฉันท้องฉันท้อง
โอ้โหท้องแล้วไม่รู้ว่าฉันเป็นพ่อหรือเปล่าไม่ต้องมามั่วเลย
อ๋อนี่นี่
อะไรวะ